สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้เรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูน้ำตกกันนะคะ เนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการทบทวนนะคะ จากใบงานที่แล้วมาเลยที่เราได้ทำในเรื่องของอักษรควบใช่ไหมอักษรนำอักษรควบก็จะแบ่งเป็นควบแท้ควบไม่แท้ใช่ไหมคะ ซึ่งใบงานนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมขึ้นมาเลย คุณครูว่าหลายคนน่าจะยังจำได้ที่คุณครูได้สอนไปนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะลืมไปแล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปทบทวนอักษรนามแล้วก็อักษรควบกันนะคะ ก่อนที่จะมาทำใบงานเนาะ งั้นเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนนะคะ ในเรื่องของอักษรนำกันก่อนนะคะ อักษรนำเด็กๆดูนะคะ อักษรนำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น 2 ตัวค่ะ ประสมกับสระเดียวกัน ซึ่งออกเสียงได้ 2 แบบนะคะ ก็คือออกเสียงได้พยางค์เดียวก็คือเปล่งเสียงแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ออกเสียง 2 พยางค์ก็คือเปล่งเสียง 2 ครั้งนั่นเองค่ะ นะคะ ทีนี้คำที่มีอักษรนำออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ ก็คือคำที่มีหอนำแล้วก็คำที่มีอนำยอนะคะมาดูคำที่มีหอนำกันก่อนค่ะ เช่นคำว่าหรูหรา เห็นไหมคะ หอหีบนำรอเรือหรูหรา หวาดหวั่น หอหีบนำวอแหวน หวาดหวั่นนะคะ หนักหนา หอหีบนำนอหนูนะคะ หนักหนา ต่อไปคำที่มีอนำยอจะมีแค่4คำนะคะ มีแค่4คำให้นักเรียนจำไว้นะคะ ก็คือมีคำว่าอย่าอยู่อย่างอยากนั่นเอง 4คำนี้ก็คืออักษรนำนะคะ ที่ออกเสียงพยางค์เดียว แล้วก็มีอนำยอนั่นเองนะคะต่อไปจะเป็นคำที่มีอักษรนำออกเสียง2พยางค์ค่ะ ถ้าเป็นการออกเสียง2พยางค์เนี่ยจะเป็นคำที่ เป็นอักษรสูงนำอักษรเตี้ยนำอักษรต่ำเดียว นะคะ ก่อนหน้านั้นเราก็เรียนไปแล้วนะไตรยางศ์อักษร3หมู่นะคะ กลุ่มรู้สึกว่ากลุ่ม A สอบท่องไปแล้ว น่าจะเหลือกลุ่ม B ยังไม่ได้สอบท่องนะคะ ฉะนั้นคำที่มีอักษรนำออกเสียง2พยางค์นะคะ ก็คือคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดียว แล้วก็คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองนะคะ โดยในการออกเสียงเนี่ยพยางค์แรกจะออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง ก็คือออกเสียงแค่ครึ่งเดียวนิดเดียวนะคะ ส่วนพยางค์ที่2จะออกเสียงแบบมีหอนำ นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำค่ะ เช่นคำว่าคำนี้เราจะอ่านว่าขนาด อ่านว่าขนาดค่ะ เห็นไหมคำว่าค่ะออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง นาดก็ออกเสียงแบบมีหอนำนะคะ ขนาด คำนี้อ่านว่า ฉลอง คำนี้สยอง แล้วก็ถวายนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว เช่นคำว่าตลาด คำแรกออกเสียงอะกึ่งเสียงเหมือนกันนะคะ คำที่สองออกเสียงแบบหอนำนะคะ ตลาดนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่าอร่อย แล้วก็คำสุดท้ายอ่านว่าตวาดนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอักษรนำนะคะ อักษรนำทีนี้เดี๋ยวไปทบทวนในเรื่องของอักษรควบนะคะ อักษรควบแบ่งเป็นอักษรควบแท้และควบไม่แท้นะคะ มาดูคำควบกล้ำแท้เรียกว่าอักษรควบแท้คำควบกล้ำแท้แบบนี้ก็ได้นะคะ อักษรควบคำควบกล้ำ ทีนี้มาดูคำควบกล้ำแท้นะคะ ถ้าเป็นควบกล้ำแท้เนี่ยจะมีพยัญชนะต้น ที่เป็นกอไก่ นะคะขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาผอผึ้งแล้วก็พอพานนะคะเนี่ยทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นพยัญชนะต้นตัวหน้า และก็จะมีพยัญชนะตัวหลังนะคะ ตามหลังก็จะเป็นรอเรือลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นกับ พยัญชนะตัวที่2นะคะ พร้อมกันนะคะ จึงเป็นคำควบกล้ำแท้นั่นเอง มาดูนะคะในบทประพันธ์นี้ก็จะมีคำควบกล้ำแท้อยู่ในบทประพันธ์นี้ด้วยนะคะเด็กๆเดี๋ยวอ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ กลับกลายให้เปลี่ยนแปลงจะพลิกแพลงกลับขวัญขวาย สายฝนพรำโปรยปลาย ปลายทางมีความกลมเกลียว ครอบครัวปรองดองรัก อยู่พร้อมพักหุ่นผอมเพรียว เพลงขลุ่ยเพราะพริ้งเชียว เสียงกราวเกลียว ปรบมือชมเห็นไหมคะ นี่คำแรกเลยกลับกลายเป็นคำควบกล้ำแท้เห็นไหมคะพยัญชนะต้นคือกอไก่พยัญชนะตัวหลังเป็นลอลิงนะคะ ก็มีคำควบกล้ำแท้อยู่ในบทกลอนนี้หลายคำเลยนะคะ ต่อไปถ้าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ถ้าควบกล้ำไม่แท้จะมีอยู่2แบบนะคะ มี2ประเภทนะคะ มาดูแบบแรกค่ะก็คือคำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นซอโซ่สอสลาสอเสือแล้วก็จอจาน ส่วนพยัญชนะตัวหลังจะเป็นรอเรือนะคะ เวลาออกเสียงเราจะออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้าตัวเดียวค่ะ เช่นคำนี้นะคะ เสร็จนะคะ อ่านว่าเสร็จนะคะ จริงก็อ่านว่าจริง ปราศัยนะคะคำว่าใสนี่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ออกเสียงแค่ พยัญชนะต้นนะคะ ปราศัยไซนะคะคำว่าไซก็เป็น คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ออกเสียงแค่ซอโซ่ แบบที่2นะคะคำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะต้นตัวหน้าเป็นทอทหารค่ะ แล้วก็มีพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือทอรอนะคะ เวลาไปเจอคำที่เป็นทอทหารรอเรือเขียนติดกัน ให้อ่านออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่ทอรอออกเสียงซอนะคะ ฉะนั้นคำนี้อ่านว่า ทรายนะคะคำนี้อ่านว่าซับแล้วก็คำนี้อ่านว่าทราบนั่นเองนะคะคุณครูทบทวนให้แล้วนะคะฉะนั้นนักเรียนมาดูใบงานของเราค่ะเปิดใบงานเรื่องอักษรนำอักษรควบแท้อักษรควบไม่แท้ขึ้นมานะคะเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ คำสั่งนะคะให้นักเรียนวิเคราะห์คำต่อไปนี้ว่าเป็นอักษรนำอักษรควบแท้หรืออักษรควบไม่แท้นะคะมีคำว่าอะไรบ้างอ่านพร้อมคุณครูหนึ่งรอบค่ะคำแรกนะคะขณะ กล่าว ขว้างครบขนบกวัดแกว่งไซ ขนมต้นไทรมัดซีฉลาดไฉน แทรกขมา อารามสรุปตรากตรำจมื่นจริงสร้อยอเนกเคร่งเครียดอินทรีย์จริตทรัพย์สินเศร้า เสริมสร้างสมาธิเสร็จเสวตทรุดโทรมคร่ำครวญกนกพร่ำพลอดหญิงหวั่นไหว ทราบพร้อมเพรียงพรั่นเปลี่ยนแปลงนะคะให้นักเรียนนำเอาคำทั้งหมดนี้ไปใส่ในช่องด้านล่างนะคะคำไหนที่เป็นอักษรนำให้เอามาใส่ช่องอักษรนำคำไหนที่เป็นอักษรควบแท้ใส่ในช่องอักษรควบแท้แล้วก็คำที่เป็นอักษรควบไม่แท้ก็ใส่ในช่องอักษรควบไม่แท้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะข้อละ1คำมาดูอักษรนำนักเรียนว่าคำไหนที่เป็นอักษรนำบ้างคะ คำแรกเลยค่ะคำว่าขณะค่ะ ขณะ นะคะ เป็นอักษรนำนะคะเวลาเราอ่านออกเสียงคำว่าขณะก็คำว่าณมีหอนำนอเห็นไหมขณะพยัญชนะตัวหน้าพยางค์แรกอ่านออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงนะคะ พยางค์ที่สองอ่านออกเสียงแบบมีหอนำนะคะฉะนั้นขณะจึงเป็นอักษรนำต่อไปถ้าเป็นอักษรควบแท้ ควบแท้จะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นกับพยัญชนะที่ตามหลังพร้อมกันนะคะ ก็คำว่ากล่าวนั่นเองค่ะกล่าวนะคะคำว่ากล่าวเป็นอักษรควบแท้ค่ะ ต่อไปถ้าเป็นอักษรควบไม่แท้ ก็คำว่าไซค่ะคำว่าไซเป็นอักษรควบไม่แท้เพราะว่า อ่านออกเสียงแค่พยัญชนะต้นตัวเดียวนะคะพยัญชนะที่ตามหลังเป็นรอเรือไม่ได้ออกเสียงเลยฉะนั้นคำว่าไซจึงเป็นอักษรควบไม่แท้นะคะจากนั้นเด็กๆไปหาคำที่เหลือมาเติมให้ครบนะคะให้หมดเลยอันไหนเป็นอักษรนำก็ใส่ในช่องอักษรนำอันไหนที่เป็นอักษรควบแท้ก็เอามาใส่อันไหนควบไม่แท้ก็เอามาใส่ให้ครบทุกคำนะคะจากนั้นระบายสีให้สวยงามแล้วก็ถ่ายลงในอัลบั้มด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีค่ะ